เขาเรียกผมว่าเอเรน เอเรนที่ใครใครศรัทธา เขาเรียกผมให้ลุกขึ้นมา จากโลกใบนั้น ที่เคยมืดดำจากโลกใบนั้น ที่เคยฝันร้าย
โหย เอเลนที่ไหนแล้วปะใจปะใจ ดูสิไอ้ผ้าพันคอจะอี้นะ มันต้องผู้นี้เท่านั้น
กราบสวัสดีครับ นี่คือช่อง leeongame และนี่คือเกม Arena of Valor นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นสลิมลงแรงค์ครับ แหม่นานๆนานๆนานๆเล่นทีนะจ๊ะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยจะว่างแล้วนะครับ ก็แหม อ่ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง
มา แต่ว่าเพื่อเพื่อนๆครับ ลืมเพื่อนๆไม่ได้ เราก็ต้องมาทำคลิปลงแรงกัน เพื่อจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ และก็วิธีเล่นให้เพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าเรามีน้องๆคนใหม่เข้ามาเล่น ROV เสมอจ้ะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้มา พูดยังไงให้หล่อเท่เร้าใจเข้าข้างตัวเองเหลือเกิน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โห
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มาแล้วครับ support ของเราตอนนี้มีแกร็กนะครับ อีกฝ่ายเลือกดาซี่กับเวียร่า แล้วฝ่ายเราอ้าว เอาจริงดิ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โห กลุ่มขมับเลยครับ ฝ่ายเรามีฟินิกซ์นะครับ แล้วก็เลนกลางของเรานั้นก็คืออีรินนะครับ
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
ฝ่ายตรงข้ามมีโมเรน แล้วก็ไอรินะครับ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โหปวดหัวอีกแล้ว เอ้ย เปิดคลิปขึ้นมานี่จะมีอะไรที่ปกติกับชาวบ้านชาวช่องเขาไหมเนี่ย เอ้ย เอาล่ะ ยืนเลนของเราเป็นมูราดนะครับ ปวดเทศเลย
เหลืออีก10 วินาที
แต่อย่างน้อยก็ support ของเราก็เป็นแก๊กแล้วนะ เอาละครับ เดี๋ยวเซตของก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ไป ลงแรงกัน ยินดีต้อนรับสู่ ROV เอาละ มา เดี๋ยวตัดเลยนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับสู่ ROV ครับ แม่ จะเล่นแต่ละทีนี่ไม่เคยมีอะไรปกติทีมกับเขาเลยเนี่ย
ศัตรูไปด้วยกัน
เอาละครับ ตอนนี้เราจะต้องมาทำหน้าที่ carry กันแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่แก๊กครับ โอ้ สวัสดีครับน้องกระต่าย น้องกระต่ายจะตายไหมครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ งานนี้ก็ต้องยิงอย่างเดียวอุ้ยโดนตบโดนตบโอ้โหเอา ตีสิครับ มา เริ่มต้นเนี่ย เอาแล้วเหรอ เอาแล้วเหรอ มาสิ เอาหอกหักหอกหักมาไปแล้ว แก๊กจะกลับ แก๊กเกิด แก๊บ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 ที่ไหนนะ แก๊กแก๊ก แก๊กแก๊กกลับ เอาสิ มา เริ่มต้นกระเดือนแล้ว โอ้โห มีอะไรปกติของเขามั้ง เอาโดนสิครับ โดน โอ้โห first blood เรียบร้อยครับ มา ตัวต่อไป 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 อย่าไปไหน ไปไหน แม่เริ่มต้นมานาทีแรกก็ตึงกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอา ตีเข้าไป เอายังไงครับ โอ้เฉียวนิดเดียว เฉียวนิดเดียว แค่ปาล่อใช่ครับ ปาล่อ แม่เริ่มต้นมาก็เอากันซะแล้ว เป็นไง หล่อไหมล่ะ หล่อไหมล่ะ ฟินิชครับ ฟินิช ฟาร์มเร็วๆหน่อยครับ ฟินิช เอา ฟินิช โอ้โห ฟินิช อย่าเข้าไปอย่างนั้นครับ ฟินิช ฟินิช ยา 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 นี่ ทิ่มมาหนึ่งที เอาละ มาต่อ ต่อ ตัวนำเกมคือเราแท้ๆครับ เอา คว้างมาอย่างนี้ คว้างมา คว้างมาอย่างนี้ โอ้ แก๊ก แก๊ก ทำไมทำอย่างนี้ โอ้โห
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
อ้าว มูราดแล้วตุยลิเย่ไปเรียบร้อย โธ่ เอาด้านบน โอ้โห ฟินิช นายล่อบาทาเหลือเกิน ถึงนายจะเป็นป่าแต่นายก็เป็น carry นะจ๊ะ แกรกกลับมาแล้ว เอาก็เอามา มา เร็วเร็ว ฟินิช ฟินิช โธ่ ฟินิช โอ้ ตายเลย โธ่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โธ่ เขาอย่างนี้
เอา คิวได้เหรอ <laughs> โอเค โอเค อย่างนี้ค่อยให้อภัยหน่อย แม่ เอาแหละมา เดี๋ยวเรากลับเลนของเราต่อนะครับ สถานการณ์ด้านล่าง อ่ะ แล้วแก๊กไปทำอะไรนั่นน่ะ ตีนี่เขาตี โอ้ย เอามาละ มาละ มาละ แต่ละคน แต่ละคน อ่ะ มา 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 มา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ขอสตังค์ซะหน่อยก็แล้วกัน เอ้ย เอ้ย โธ่ เกือบได้แมลงวันละ แมลงวันเกือบเป็นของเราแล้ว ด้านบนทำอะไรกันอยู่อ๋อฟินิชเอาดาร์ค มูราสคอยช่วยไปเนี่ย มูราสไม่ได้ช่วยฮะ
รวมตัว ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาแหละ รวมกลุ่มโอ้ย ไม่รวมมาจ้ะตอนเนี้ยไม่รวม รวมไม่ได้เลยโอ้โหมันตึงมันตึงมันตึงเหลือเกิน ข้างล่าง3ตัวแล้วข้างล่าง3ตัวแล้ว ทำยังไงเนี่ยโอ้โหมูราสโอ้ยกนิ้วโป้งให้เอาแก๊กจะเข้าไปทำอะไรเข้าไปทำอะไรฮะเข้าไปทำอะไรโอ้โหเรียบร้อยหวานเจี๊ยบเลยฝ่ายนั้นบอกอุ้ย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 ไม่ไหวละไม่ไหวละ โอ้ยฟินิชฟินิช
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฟินิช ฟาร์มโอ้โหฟาร์มอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว เอาทิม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 อุดทิมนั่นแหละเรียบร้อยเอาโอ้โหโอ้โห
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
damage หนักเหลือเกิน เอาเลนกลางเราเพลินเลย
ไป
โอ้กว่าจะมาช่วยกันได้ เอาพี่แก๊กอย่านิ่งอย่านิ่งอย่านิ่งขยับหน่อยขยับหน่อย เอาเลนกลางเราเป็นไงครับเลนกลางเราอีรินอีริน เอาอุดนี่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 แก๊กแก๊กนิดเดียวนิดเดียวแก๊กโอ้โหแม่ โอ้ยนายช้าไป เอาไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 นี่แหละนี่เอาทิมทิมเรียบร้อยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว่านเจี๊ยบ เอาข้างบนเรียบร้อยไปแล้ว เฮ้ยโมราดกลับมาตีเกมได้หน่อยเขายังชั่วครับทุกคน เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเฮ้ยกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวที่ไหนเรามา ตีเข้าไปตีเข้าไปตีตีตีนี่แน่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาละได้ดาบขี้ใหญ่แล้ว เอายังไงครับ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  เอาพี่ ป๊าพิษฟัง เรียบร้อยครับ ไอริเรียบร้อยแล้ว อ้าวอีรินโอเคโอเคพอคิวได้อ่ะโอเค งานนี้ฟินิชโหดแล้วเว้ย เอาป้อมล่างก่อนป้อมล่าง โอเคแล่แมวแจ่มแมว เอายังไงคนเนี้ยคนเนี้ยคนนี้ยังไงยังไง คือคืนละคือคืนละไม่กลัวอะไรละ ไม่กลัวอะไรแล้ว เอางานนี้เอาละมา โอเคได้มังกรละฟินิชเล่นได้ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวมาก เอากระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไปไอริไอริโอ้โห นิดเดียวจริงๆครับแม่ประมาทไปหน่อยนึง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหทั้งกระมังทั้งแตก อ่ะรอ14วิตอนนี้ดูในแผนที่ก็แก๊กไปกดอยู่ฝ่ายกลางนะครับ มูลาดอ้าวมูลาดโถทั้ง อ้าวแก๊กยังไงเนี่ย ต้องถอยเลยนะน่ะสถานการณ์อย่างนั้น
Tội bể đầu giờ.
เอาละเดี๋ยวกลับขึ้นไปด้านบนกันก่อน แหม ตึงเหลือเกิน ตึงตั้งแต่ต้นเกมแล้วแก๊กเป็นฝ่ายเปิดอ่ะ
Sao?
เอายังไงครับยังไงครับยังไงครับฮะยังไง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 เฮ้ย
Sao?
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนิดเดียวเองคลิปยามมา
Sao? Còn đánh được.
โธ่นิดเดียวอะคลิปทำไมคลิปแดงทำอย่างนี้เนี่ยฮะ คลิปแดงทำอย่างนี้เนี่ยเราเสียหน้านะเนี่ยโธ่ทั้งเอาฟินิชมาเก็บงานนะโอเคยังดียังดี เอ๊ะแต่ป้อมเราหายไปเยอะเหมือนกันนะ อ่ะอีรินโอเค ยอดเยี่ยม อีรินเข้าไปกลางวงอย่างนั้นน่าจะไม่รอดนะนะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วกะแล้วเชียวแม่ดูในแผนที่นี่ คาดคะเนแล้วไม่ผิด มาเอาไอริไอริไอริจ๋าไอริไอริไอริ ฟินิชได้คิวไป เอ้ย เอาละกลับไปด้านบนกลับไปด้านบน
Sao?
เอ้ย
Né giùm cái.
อ่ะโอเคขอตั้งหน่อยแล้วกันนะ
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ?
งานนี้จะจบได้ไหมเนี่ยป้อมหายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอาละมาเดี๋ยวด้านกลางเลย ขอคลิปฝ่ายตรงข้ามก่อน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเค มาเดี๋ยวป้อมกลางละ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตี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  finish finish เอาซ้ำซ้ำโดนใครไหม ได้เรียบร้อย เอาอีกตัวนึงอีกตัวนึงเอา แจ่มแมว มาต่อ เอาตรงกลาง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 นั่นแหละอย่างนั้นแหละเข้าไปเข้าไปโอเค น่าจะทะลุเข้าไปด้านในได้เลยนะมา ทะลุด้านในเข้าไปเลย เร็วเร็วเร็วช่วยตีป้อมหน่อยตีป้อมหน่อยโอ้โหไม่ไหวแล้วเร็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 ว แล้วโอ้โหแก๊กขอโทษทีมัน กลับก่อน อ่ะขอคลิป
Thỏ bảy màu làm giàu cho bạn.
ป่าหน่อย โอเค เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ นี่แหละเก็บเห็ดเห็ดเอ้ยเห็บ อ่ะเคลียร์ตรงนี้อีกนิดนึง อ่ะถอยถอยถอย3ตัวนะไม่ไหวหรอก
Chân ngắn đi bộ mỏi ghê á.
อีรินอย่าเข้าอย่างนั้น โอ้โห แก นายเพิ่งจะรู้สึกตัวเหรอโธ่ทั้ง
Chả vô cái mỏ.
อ่ะมาไปต่อไปต่อ เอาละเดี๋ยว เรา
Mấy người kỳ vọng gì ở một con thỏ?
ตีตรง กลางเลยแล้วกัน โอ้โหแม่ล่อไม่ทัน damage หนักอยู่นะเนี่ย เพื่อนมายั่งอ่ะเพื่อนมายั่งเพื่อนมายั่ง Dark Slayer จะเอาไหม ไม่เอาใช่ไหมไม่เอาก็โอเค
Sao?
เอาปาไปก่อน
Sao?
โดนใครหรือเปล่าก็ไม่รู้
Nghe lời thỏ, kiếp này coi như thỏ.
มา ได้ธนูแดงแล้วมา พร้อมสดแล้วพร้อมสดแล้วเอ้ยไอ
Rau, rau.
ลิโธนิดเดียวเอง ข้างล่างเวียร่าเวียร่าจิ้ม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 นั่นแหละ แอก
Trả vô cái mỏ.
แอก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 
Cái mỏ.
อือหือแรมแรม
Tôi có lòng, nhà anh em có lòng.
อัดโดด นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ของมาละของมาละเรา อ้าวข้างล่าง เดี๋ยวต้องไปช่วยก่อนช่วยก่อน แอะแอะเหนื่อยเหนื่อยเอาฟ้าพาดอีกเอาทิมเข้าไปทิมเข้าไปทิมโอ้โห
Rau, qua liền.
finish โอเค แม่แกร็กนี่ตายตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราก็วิ่งเพลินเลย เอางานนี้เพื่อนจะจบไหมเนี่ยถ้าประมาทนี่คือ
Thỏ bảy màu, làm giàu cho bạn.
เราเด สมอลเล่กันเลยนะ เอามังกรใช่ไหมอ้าวมาตีตีตี ตีไวๆ finish เอาช่วยทีมแล้วเร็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 ว โอเคได้มังกรแล้ว
Chân ngắn bộ mỏi ghê á.
มาเปลี่ยนเป็นธนูฟ้าละ เคลียร์เคลียร์ดีมากแจ็คดีมาก อ่ะขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยอ่ะขอเลือดหน่อยทิมไปก่อน เดี๋ยวหอกยังไม่พร้อมหอกยังไม่พร้อม เอาหอกพร้อมแล้วหอกหักเรียบร้อยครับ double kill ครับทุกคน งานนี้เวียร่าเวียร่าโอ้โหเสร็จ ตีป้อมได้เลยตีป้อมจบจบ นั่นแน่โอ้โหยอดเยี่ยมกระเจียวเอ้ยกระเทียมดองครับแม่ เออ งานนี้เก่งตั้งแต่นาทีแรกกันเลยโอ้โห แต่ละคน แม่ เอาล่ะใครได้ MVP ฟินิกซ์แน่เลยเพราะว่าฟินิกซ์นั้นเล่นป่าเก่งมากเลยนะครับ อ่ะได้ดาวขึ้นมาแล้วแม่นานๆเล่นทีนะจ๊ะ ได้เหรียญทอง carry อ๋อ เท่เท่เท่ โอเคครับ MVP เป็นของฟินิชจริงๆด้วยครับทุกคน เอาแหละแหมงานนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้ฟินิชเลยเพราะว่านายทำหน้าที่ป่าได้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองมากถึงแม้ตอนแรกจะให้เราลุ้นแทบ ฉี่แตกก็ตามสำหรับวันนี้ leeongame ต้องขอลาไปเข้าห้องน้ำก่อนแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย